สวัสดีค่ะพบกับช่อง 99bkk นะคะอยู่ที่เกมแปะแมว Supreme Caishen ค่าย Joker ในบนเว็บไซต์ LSM99bkk ปรับเข้ามา 1,000 เนาะปรับ bet ไปที่ 15 บาทนะคะเปิด Turbo Auto 10 ครั้งนะคะเป็นสูตรการเข้า free spin นะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้า free spin นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ Turbo Auto ไปก่อนกับ bet ที่ไม่สูงนะคะ bet ต่ำหน่อย แต่ก็ยังเป็นหลักสิบนะคะครบแล้ว10 ครั้งแล้วพอครบเสร็จทีนี้นะคะเราก็ปรับ bet ให้เป็น 25 แล้วก็เอาตัวเทอร์โบออก 60 แล้วก็ปรับ bet ขึ้น 50 นะคะ แล้วก็ปรับขึ้น 75อันนี้ได้ 72แมวต้องลงมา3ตัวนะคะจะได้เข้า โบนัส ตัวเดียว เรียบร้อย ไปจ้ะไปจ้ะเข้า free spin กันนะคะ ในที่สุดก็ได้เข้า free spin แล้วเนาะอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะกับ10 free spin นะคะ อ่ะมันดูกันว่าจะบวกดีแค่ไหนเนาะไปจ้า อ่ะสวยอยู่นะ ตามล่าหาไก่บินกันให้ดูว่าวันนี้จะมีไก่บินขึ้นมาหรือเปล่าเนาะ ในที่สุดก็ได้เข้าโบนัสแล้วนะคะ โอ้อย่างนี้ก็ได้เยอะอยู่นะ มีตัวสิงโตแล้วก็ตัวทองทองเนี่ยเนาะ ใน6 free spin นะคะ2,124แล้ว 2,800แล้วค่ะเฮ้ย อุ้ย ไก่มาจ้าไก่บินมาแล้วจ้า เพราะไอ้ตัวนี้มันมา3เลย1,400นะ 4,296อ่ะสวย เหลืออีก2 free spin นะคะ มี 5,000 up แน่ๆสวย ขึ้นมา 5,000 แล้วนะคะ 5,212 รอบสุดท้ายมา สวยอยู่สวยอยู่ 5,804 บาทสวยงามค่ะ โอ้เป็น 6,220 โอเคพอค่ะมากับทุน 1,000 บาทนะบวกมา 6,220 กำไรคือ 5,220 เป็นกำไรเยอะมากๆนะคะกับการเข้า free spin เห็นไหมคะสูตรที่บอกไปตอนแรกมันใช้ได้นะ ลองไปลองเล่นกันดูได้ค่ะกับเกมแปะแมวนะคะค่าย Joker เนาะสนใจอยากได้เว็บไซต์เดียวกันก็คลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยนะคะไลน์โชว์หน้าจอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ